โด่ง ของฉันตกไปที่แก้มของเธอ ได้ดูซิว่า
ได้ใครบอกมา
ยินดี
แม่คนที่ก้มโคงอยู่
ไอ้เวร
ควรจะทำงานสุจริต หรือไม่ก็ทำ
คนนอกอย่าเสือก
เช้านี้ที่นครนายก สิบห้าธันวาคม สองห้าหกเจ็ด หอยแมงภู่ใบชะพู ผัดพริกขิงไข่ดาว ร้านสามสาวเจ้าเก่า กินประจำเลย แยกสามสาวนะ เนี่ยดูลูกค้าเต็มร้านเลย อร่อยไหมอร่อยดูเอา
ขอบคุณนะคะที่ให้
วัดวัดอะไร
หนู
วัดวังอะไรนะ
วังน้ำวน
เฮ้ยไม่ใช่เลย
วังพระนอน
วัดวังพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
แบบไม่รู้ตัวเลยนะ
น้องเม็ดนุ่นยาดา
ที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรได้เนื่องด้วยก็มีเจ้าเมืองขุนพลชา ที่เก่งกาจทั้งการรบ
อะไร วัดวังอะไรนะ
วังน้ำวน
เฮ้ยไม่ใช่ วัดวังพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ วันที่อะไรวันที่ สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดถ่ายกับนางเอกเสียงละมุน น้องนุ่นยาดา คนสวย
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ
แล้วมาไง
ลองจับหัวดูสิ
จับหัวทำไมอ่ะ
จับดูหน่อย
จับแล้วทำไม
จะได้รู้ไงว่ามีผมอยู่